ไม่ต้องรีบอะค่ะ ให้เวลากับตัวเอง ให้เวลากับการได้ซึมซับในสิ่งนั้นๆ อย่าง ม้านั่งเนี่ยค่ะ ความจริงแล้ว แต่ดั้งเดิมเนี่ย มันก็ไม่มี หิมะหรือมีอะไรในส่วนข้างบนนี้ แต่พอวันหนึ่งหิมะตกมา มันก็มากองอยู่ข้างบนนี้ อันตรงเนี้ยมันมีรูปร่างที่พิเศษ แล้วก็สวยแล้วเราเห็นแล้วก็โอ้ เนาะแปลกดีเนาะสวยดี เพราะว่า ถ้าเป็นส่วนตรงไม้อะ มันก็จะกอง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 อยู่ แล้วแต่จำนวนหิมะ ถ้าหิมะมากมันก็จะสูงขึ้นสูงขึ้นสูงขึ้น แต่ทีนี้มันไม่ใช่แผ่นเดียวเต็มทั้งหมดไง มันมีรูมีร่องอยู่ตรงนี้ เพราะฉะนั้นในส่วนที่รูกับร่องเนี่ย มันก็จะหล่นลงไปข้างล่าง มันจึงทำให้เป็นแบบสวยงามดี แต่ตรงนี้หนาหน่อยมันก็ดูดูว่าช่วงของหิมะตรงนี้มากกว่าในส่วนอื่นๆ มันก็เป็นปกติ เราก็คิดว่าในสิ่งที่เราพูดเนี่ย ทุกคนก็ทราบดีอยู่แล้ว แต่ถ้าสังเกตจริงๆเนี่ยว่า เอ๊ะ มันทำไมตรงนี้ไม่มี เพราะมันมันมีรูมีร่องไงคะ มันก็เลยตกไป และส่วนที่ค้างอยู่ มันก็จะเห็นว่าหิมะจะอยู่ตรงนี้ และถ้าเผื่อว่าแดดส่องมากๆ หรือว่าไม่มีหิมะแล้ว แล้วก็ปัจจัยที่สามก็คือว่าอุณหภูมิมันสูงขึ้น มันก็จะละลาย กลับเข้าสู่สภาพเดิมของม้านั่ง ก็คือ นั่งได้และไม่มีหิมะอยู่ จากเดิมม้านั่งก็ไม่มีอะไรอยู่ข้างบนนี่แล้ว และประโยชน์ที่เราใช้ก็คือใช้นั่ง ดู ก็คือใช้นั่งชมวิวดู บรรยากาศหน้าบ้านไป เรื่อยๆ เราบอกกับตัวเองว่าทุกอย่าง มันก็ไม่มีอะไรอยู่แล้ว ถึงในระหว่างที่ไปเรื่อยๆเรื่อยๆ มันได้เปลี่ยนแปลงไป มันมีอะไรมาวางกองอยู่ แต่สุดท้าย หรือวันหนึ่ง มันก็จะกลับเข้าสู่สภาพเดิม ในเมื่อว่าสุดท้ายแล้วทุกอย่าง กลับคืนสู่สภาพเดิม จะช่วยทำให้เรามีความรู้สึกว่า ไม่ว่าอะไรจะผ่านไป ผ่านเข้ามา ผ่านออกไป เราก็จะ อยู่กับสิ่งนั้นในลักษณะที่ว่ามันเข้ามาแล้วออกไป แต่ว่าฐานที่สำคัญที่บอกกับตัวเองในใจก็คือว่า มาอย่างไร ก็ต้องกลับไปอย่างนั้น เพราะฉะนั้นใจมันก็จะรู้สึกสงบ เพราะไม่อย่างนั้นแล้วในส่วนหนึ่งที่จะมีความรู้สึกได้ก็คือ เมื่อมีอะไรผ่านมา ก็เหมือนอย่างนี้ค่ะ มีอะไร ตกมามันก็รับไว้ รับไว้ และ มันก็จะหนัก แต่ว่าถ้ามีความรู้สึก มาอย่างไรโดยที่มันไม่มีอะไรมาก่อน เราก็จะมีความรู้สึกว่า ไม่ไปยึดติดกับสิ่งนั้น จะมาจะไป โอเค เพราะสุดท้าย มันก็จะเหมือน สภาพเดิม ซึ่งไม่มีอะไรมาก่อน และใจมันก็จะยอมรับ และจะอยู่กับทุกสิ่งได้ โดยที่ ไม่รู้สึกหนัก สวัสดีนะคะ